หลายคนสงสัยว่าก่อนออกจากบ้าน ผมกินอะไรเป็นอาหาร วันนี้ผมจะมาทำให้ดู เริ่มจาก โออิชิกรีนที 1 ขวดครับ โยเกิร์ต 1 ถ้วยครับ อาหารเช้าซีเรียลโกโก้ครันช์ 1 กล่องครับ เปลือกหอยไม่เกี่ยวครับ แล้วผมก็จะมาทำให้ดู เริ่มจากเทโออิชิลงไป ตามด้วยโยเกิร์ต และโกโก้ครันช์ จากนั้นเราก็ทำการคนให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็กินได้ 気持ちですか。